ถ้าคุณไม่อยากแก่นะ ให้กิน protandim Nrf2 ครับ เพราะหนึ่งมันไม่ใช่อาหารเสริมหรือวิตามิน แต่มันเป็นยีนต้านการชรา เมื่อคุณกิน Nrf2 มันจะสั่งให้ร่างกายผลิตสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาเอง และรวมถึง SOD คาตาเลส และกลูตาไทออนทำให้ร่างกายคุณสามารถรับวิตามินจากภายนอก และสร้างเกราะชะลอวัยจากภายในร่างกายได้ ข้อ 2 มันลดการอักเสบเรื้อรังที่เป็นต้นตอของโรคเรื้อรังทั้งหมดได้ เพราะการที่คุณแก่เร็วเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากการอักเสบของเซลล์ครับทำให้ริ้วรอยมาเร็ว ระบบย่อยพัง สมองล้า ภูมิคุ้มกันตก ซึ่ง protandim สามารถหยุดความเสื่อมได้ตั้งแต่ต้นตอเลย และข้อ 3 คือช่วยฟื้นฟูเซลล์แบบองค์รวม และเสริมภูมิคุ้มกัน protandim สามารถล้างสารพิษได้ ปกป้อง DNA และเพิ่มพลังงานในเซลล์ได้ทำให้คุณไม่เหนื่อยง่าย ฟื้นตัวเร็ว และดูสดชื่นกว่าคนวัยเดียวกันครับ และอย่าลืมนะครับ protandim ไม่ใช่อาหารเสริม เพราะวิตามินเนี่ยมันแค่เติมสิ่งที่ร่างกายขาด แต่ protandim จะเปิดระบบชะลอวัยที่มีอยู่แล้วในตัวคุณครับ